พญานาคมาหาพาไปเบิกเจิมรถ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อน คุณแม่ได้เล่าว่าที่บ้านได้ซื้อรถมาคันใหม่ และช่วงนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะนำไปเบิกเจิมที่วัดไหน เพราะวัดที่เคยไปนั้นหลวงพ่อท่านได้มรณภาพไปแล้ว เมื่อรับรถมาไม่กี่วันทุกอย่างก็ดูเรียบร้อย ขับรถเป็นปกติยังไม่มีอะไรต้องกังวล ตอนแรกคุณแม่คิดว่าอาจจะไม่ต้องเบิกเจิมอะไรก็ได้ เพราะคิดไม่ออกว่าจะไปเบิกเจิมที่ไหน จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นคุณแม่เล่าว่าวันนั้นได้นอนหลับสบายตั้งแต่หัวค่ำ และแล้วพอตกดึกคืนนั้นระหว่างครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็ได้ฝันเห็นชายผู้หนึ่งดูสง่างาม ตัวด้านบนดูมีเครื่องประดับที่กายระยิบระยับสวยงาม แต่เมื่อมองลงไปที่ท่อนล่าง กลับเห็นเหมือนเป็นงูเกล็ด งูระยิบระยับยาวลงไปเหมือนตัวงู ชายผู้นั้นไม่มีขา แต่มีลำตัวเหมือนงู คุณแม่เห็นอย่างชัดเจน จึงเข้าใจทันทีว่าน่าจะเป็นพญานาคมาแปลงกายให้เห็นครึ่งคนครึ่งพญานาค เห็นพญานาคอยู่ไม่นาน ท่านก็หายไป จากนั้นคุณแม่ก็สะดุ้งตื่น ช่วงเช้าก็ทำภารกิจประจำวัน จนสายๆพอดีเป็นวันหยุดจึงได้ชวนกันออกไปขับรถเที่ยวเล่น ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน จึงขับรถเล่นไปเรื่อยๆกับครอบครัว ขับไปจนถึงอำเภอหนึ่งที่มีภูเขาอยู่สลับไปมา เป็นวิวธรรมชาติที่สวยงาม พอดีวันนั้นตั้งใจว่าจะแวะไปทำบุญสักวัดเพื่อเป็นสิริมงคล และแล้วก็ขับไปเจอปากทางวัดแห่งหนึ่ง ก็ไม่เคยมาที่วัดนี้เลย แต่วันนั้นคุณแม่อ่านชื่อวัดแล้วดูแปลกดี น่าจะมีถ้ำหรือวิวธรรมชาติให้พักผ่อน ท่านจึงขับรถเลี้ยวเข้าไป ด้วยความบังเอิญหรือไม่ก็ไม่ทราบ เพราะวันนั้นเจ้าอาวาสก็อยู่พอดี ได้เข้าไปสอบถามและนั่งสนทนากับท่านสักพัก ท่านก็บอกว่าที่วัดแห่งนี้มีถ้ำที่พญานาคมาอาศัยอยู่ ซึ่งถ้ำแห่งนี้ไม่เป็นที่รู้จักมากนัก จึงยังไม่มีผู้คนเข้ามาที่นี่มากนัก เมื่อหลวงพ่อท่านบอกกล่าวท่านก็อาสาพาไปเดินดูในถ้ำ ซึ่งเดินขึ้นไปบนภูเขาไม่ไกลนัก ในวันนั้นจึงได้ไปเที่ยวชมถ้ำแห่งนั้น ซึ่งถ้ำมีความสวยงามมาก แต่ก็ต้องเดินขึ้นไปเยอะพอสมควร กว่าจะขึ้นไปถึงถ้ำ พอขึ้นไปถึงเห็นโถงถ้ำขนาดใหญ่ มีช่องลอดเหมือนทางเลื้อยของพญานาค โถงเข้าไปยาวเรื่อยๆ มีหินงอกหินย้อยในถ้ำนั้นด้วย สวยงามมาก วันนั้นก็ได้ชมถ้ำกันนานพอสมควร แล้วก็ได้เดินลงมาจากเขาที่ถ้ำอยู่นั้น มาพักที่วัดด้านล่าง หลวงพ่อก็ได้ทำพิธีเบิกเจิมรถให้จนเสร็จพิธี จากนั้นก็พากันเดินทางกลับบ้าน จึงได้ย้อนคิดถึงความฝันเมื่อคืนที่ผ่านมาว่า พญานาคที่ท่านมาหานั้นน่าจะนำทางพาไปดูถ้ำที่ท่านอยู่ และพาไปเบิกเจิมรถตามประสงค์ที่เคยตั้งใจไว้นั่นเอง ตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่เคยเห็นพญานาคตนนั้นมาอีกเลย คุณแม่จึงได้นำเรื่องนี้มาเล่าสู่ลูกหลานฟัง เพื่อเป็นข้อคิดเตือนใจว่าบางสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็น บางสิ่งที่เราคิดว่าจะไม่ได้ทำก็อาจได้ทำ เพราะทุกอย่างไม่มีความแน่นอนนั่นเอง ปาฏิหาริย์บทสวดถอนของที่ถ้ำลึก เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องประสบการณ์จริงของคุณลุงย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน เมื่อครั้งที่คุณลุงได้บวชพระและได้ธุดงค์เพื่อไปปฏิบัติธรรมจำศีลภาวนาตามป่าเขาเดินทางไปเรื่อยๆ เพื่อหาความสงบเข้าสู่สมาธิมีหลายที่ที่เหมาะแก่การทำสมาธิมากสำหรับพระบวชใหม่ นั่นคือในถ้ำตามภูเขา เพราะจะมีความสงบและอากาศภายในถ้ำจะเยือกเย็นสงบสุขมาก มีครั้งหนึ่งคุณลุงเล่าว่าท่านได้ไปภาวนาที่ถ้ำแห่งหนึ่งที่มีความกว้างใหญ่มาก เนื้อที่น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งไร่ ถ้ำนั้นอยู่บนภูเขาสูง การเดินทางไปก็ไม่ได้ง่ายดายนัก เพราะด้านนอกถ้ำมีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นมากมาย เมื่อไปภาวนาในถ้ำนั้น วันแรกที่นั่งสมาธิในถ้ำได้ไปนั่งบนก้อนหินใหญ่ในถ้ำก้อนหนึ่ง เมื่อนั่งลงหลับตา ไม่นานก็มีแสงจากข้างนอกสาดพุ่งเข้ามาหาที่ตัวของคุณลุงอย่างกระทันหัน พลันตัวของท่านก็แข็งทื่อเลย ตอนแรกท่องพุทโธ ท่องคาถาอะไรที่จำได้ แสงที่วิ่งมาใส่หรือของอะไรที่วิ่งมาเข้าตัวก็ไม่ยอมออกสักที ซึ่งตอนนั้นคุณลุงก็ไม่อาจทราบได้ว่าเป็นอะไรกันแน่ เพราะตอนนั้นแสงนั้นไม่แสดงตัวตนอะไรให้รู้ นึกจะพุ่งเข้ามาใส่ก็พุ่งมาเลย จากที่สู้อยู่กับสิ่งเร้นลับนั้นอยู่นานพอควร ลุงจึงกำหนดจิตต่อต้านใช้บทท่อง นักเคลื่อนโมถอน พุทธคอนทาเคลื่อน ยะเลื่อนหลุดลอย ท่องบทสวดนี้วนไปวนมา ตัวก็หายแข็งแกร่ง ร่างกายเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งบทสวดนี้คุณลุงบอกว่าได้คาถามาจากบทท่องแบบสั้นก่อนถอนโบสถ์เวลาจะสร้างโบสถ์ใหม่ทับ ซึ่งเป็นบทสวดที่ช่วยชีวิตคุณลุงรอดจากปาฏิหาริย์จากสิ่งเร้นลับชั่วร้ายที่วิ่งเข้ามาหาตัวท่านอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากวันแรกที่โดนของไม่ดีพุ่งใส่ต่อสู้จนรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์แล้วนั้น วันต่อมาท่านก็ได้มาภาวนาที่เดิมก็ไม่เจอสิ่งเร้นลับนั้นอีก การภาวนาทำได้เป็นปกติทุกวันในถ้ำนั้น จนได้เดินทางออกจากถ้ำแห่งนั้น และจารึกเดินธุดงค์ต่อไปยังที่อื่นๆ แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ยังเป็นที่จดจำของคุณลุงและมาเล่าสู่ลูกหลานต่อไป ได้เป็นข้อคิดว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ปาฏิหาริย์ทำสังฆทานบังสุกุลแล้วขายที่ได้ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องที่คุณลุงได้นำมาเล่าสู่ลูกหลานฟัง ปกติแล้วคุณลุงจะมีอาชีพเป็นนักค้าอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายที่ดินอยู่เรื่อยๆ ที่ดินบางแห่งก็ขายได้เร็ว บางแห่งก็ขายได้ช้า แต่ส่วนใหญ่แล้วจะขายได้เร็วไม่ติดมือ แต่มีครั้งหนึ่งที่คุณลุงถูกใจที่ดินผืนหนึ่ง คิดว่าราคาดีทำเลใช้ได้ น่าจะขายได้อย่างรวดเร็ว แต่ทว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ได้ขายง่ายอย่างที่คิดไว้แต่แรกเลย ทำป้ายประกาศใหญ่โตขึ้นก็แล้ว ให้นายหน้าช่วยขายแล้ว ก็ยังขายไม่ได้ ลดราคาที่ดินลงก็ยังขายไม่ได้ หากที่ดินแปลงใดติดมือขายยากเกินไป เงินจะหมุนไม่ทัน ทำให้ทำกิจการอย่างอื่นไม่ได้ คุณลุงจึงคิดหนักกับที่ดินผืนนี้พอควร มีอยู่วันหนึ่ง ลุงได้มีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง ท่านก็ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ แล้วจึงได้สอบถามหลวงพ่อว่าขายที่ดินไม่ได้สักทีจะทำอย่างไรดี หลวงพ่อท่านก็ใจดีจึงได้ให้คำแนะนำว่าให้นิมนต์พระถวายสังฆทานบังสกุลที่ที่ดินผืนนั้น แล้วก็วางเงินสิ่งของไว้ตรงทางเข้าเผื่อใครผ่านมาจะได้เห็นแล้วหยิบไปใช้เป็นการอุทิศให้เจ้าที่ วันนั้นคุณลุงก็ได้จดจำคำหลวงพ่อไว้ ในวันหนึ่งที่เหมาะสมแล้ว คุณลุงก็เลยได้นิมนต์พระไปสองรูปไปถวายสังฆทานบังสกุลอย่างที่พ่อหลวงแนะนำจนเสร็จพิธี วันรุ่งขึ้นมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ดังปาฏิหาริย์ก็มีคนมานัดซื้อที่เลย คุณลุงดีใจมากที่ได้ขายที่ผืนนี้ได้สักที จึงได้นัดแนะวันมัดจำและวันโอนที่กัน พอถึงวันนัดด้วยความสงสัย คุณลุงจึงถามคนซื้อที่ดินว่าทำไมถึงชอบที่ดินผืนนี้ คำตอบที่ได้ยิ่งทำให้คุณลุงตกใจไปใหญ่ เพราะเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาขับผ่านที่ดินผืนนี้ เขาก็เห็นป้ายขายที่ แล้วก็มีตาแก่ๆคนหนึ่ง มายืนกวักมือ เรียกเข้ามาหา เลยเข้าไปคุยกับตาแก่คนนั้น รู้สึกถูกชะตากับตาแก่คนนั้น ตาคนนั้นเขาแนะนำให้มาซื้อที่ตรงนี้ เลยตัดสินใจซื้อที่ผืนนี้ทันที ด้วยความสงสัย ลุงจึงสอบถามลักษณะของตาแก่ที่คนซื้อที่ได้คุยด้วย ตามลักษณะแล้ว คุณลุงจำได้ว่าเป็นเจ้าของที่เก่าที่ขายให้กับคุณลุง แต่ที่แปลกใจคือตาแก่ได้ตายไปหลังจากที่ขายที่ให้คุณลุงแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งที่เกิดกับคุณลุงอีกเรื่องหนึ่ง แล้วมาเล่าสู่ลูกหลานฟัง มีข้อคิดเตือนใจว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ เพราะเรามีความเชื่อมั่น วิญญาณพาไปหาศพที่ใต้ต้นพุทรา เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับคุณลุง บอกเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งมีคนแถวบ้านหายไปหลายวัน ญาติพี่น้องก็ตามหากันใหญ่ ตามหาอย่างไรก็ไม่พบ ซึ่งคนที่หายไปนั้นเป็นคนรู้จักกับคุณลุง ญาติที่ตามหา ก็พยายามหาและมาถามไถ่ว่าเจอคนที่หายไปบ้างไหมคุณลุงก็ตอบว่าไม่เห็นเลยแต่มีวันหนึ่งคุณลุงได้นอนหลับไปก็ได้ฝันเห็นคนหายมาเข้าฝันคุณลุงแล้วเขามาบอกว่าเขาตายแล้วอยู่ใต้ต้นพุทราหนามต้นพุทราทิ่มเขาตอนนี้เจ็บมากคุณลุงก็ได้ไปบอกญาติเขาเกี่ยวกับเรื่องที่เขาฝันในวันนั้นญาติของเขาก็ตามหากันต่อไปญาติญาติจึงได้ไปหาพระให้ช่วยพระท่านก็ช่วยดูชะตาชีวิตให้เขาบอกว่าคนที่หายไปนั้นได้ชะตาขาดแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นญาติญาติเขาเลยลองไปตามหาที่โรงพยาบาลว่ามีคนชื่อนี้เข้ามาไหมแล้วก็เลยรู้ว่ารถมูลนิธิไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลวันต่อมาคุณลุงก็เลยไปถามญาติคนที่หายไปว่าเกิดอะไรขึ้นญาติเขาบอกว่าคนตายเกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์คว่ำตายอยู่ใต้ต้นพุทราตอนแรกญาติญาติไม่มีใครรู้ไม่มีใครติดต่อมาจึงได้ออกตามหาคนตายเมื่อได้ฟังดังนั้นคุณลุงจึงได้หวนคิดถึงความฝันที่วิญญาณคนตายมาบอกว่าตายอยู่ใต้ต้นพุทราก็เป็นความจริงหลังจากนั้นญาติญาติของผู้ตายก็ได้ไปรับศพมาจากโรงพยาบาลเพื่อไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและไปเรียกดวงวิญญาณของผู้ตายที่ใต้ต้นพุทราที่คุณลุงฝันเห็นต้นนั้นเพื่อเรียกดวงวิญญาณของผู้ตายกลับคืนเรื่องราวของวิญญาณมาหาจึงเป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งของคุณลุงที่มาเล่าให้ลูกหลานฟังเพื่อเป็นข้อคิดเตือนใจว่าความตายไม่สามารถเลือกสถานที่และเวลาได้ฉะนั้นแล้วเราจึงไม่ควรประมาทในการเดินทาง เตียงผีสิงที่วัดป่าทางภาคเหนือ เรื่องเล่านี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาเกิดขึ้นที่วัดป่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยพระนเรศวรมหาราชมีการนำศพจากเชลยศึกมาฝังและเผาที่วัดแห่งนี้อย่างมากมายและมีป่าช้าที่ในวัดซึ่งปัจจุบันป่าช้าก็กลายเป็นที่ปลูกอาคารที่พักของแม่ชีและโยมผู้หญิงที่เข้ามาปฏิบัติธรรม ปัจจุบันที่วัดได้มีการปรับปรุงดูแลอย่างดีและกลายเป็นวัดป่าที่มีชื่อเสียงมีผู้เดินทางมาปฏิบัติธรรมมากมายทั้งวันพระและวันธรรมดารวมทั้งคุณยายที่ท่านได้ไปบวชชีและถือศีลปฏิบัติที่วัดแห่งนี้ด้วยเป็นประจำ มีครั้งหนึ่งขณะที่คุณยายครองผ้าขาวบวชชีอยู่ที่วัดแห่งนี้ก็ได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายวันหนึ่งทางวัดได้จัดงานขอดโบสถ์ตามปกติแล้วก็จะมีญาติโยมเดินทางมาล่วงหน้าและพักที่วัดป่านี้มากมายวันนั้นก็เช่นเดียวกันมีผู้หญิงคนหนึ่งจะมาทำบุญขอดโบสถ์เธอเดินทางมาจากจังหวัดหนึ่งทางอีสานซึ่งอยู่ไกลมากจึงเดินทางมาล่วงหน้าและได้มานอนที่วัดป่าซึ่งที่นั้นจะเป็นห้องพักหนึ่งอยู่บนชั้นสองของอาคารหอพักยาวที่มีอยู่หลายห้อง หญิงคนนั้นก็ได้เตียงนอนอยู่เตียงหนึ่งที่อยู่ในห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในเตียงอีกหลายๆเตียง แล้วแต่คนจะนอนเตียงไหน ในคืนนั้นด้วยความเหนื่อยจากการเดินทาง เมื่อจัดแจงเตียงเข้านอนแล้ว ก็น้อมตัวลงไปจะเอนกายนอนก็เหมือนมีใครมาผลักให้ลงไปจากเตียง พอจะขึ้นไปอีก ก็เหมือนมีมือมาผลักลงเตียงอีก จนคืนนั้นยื้อแย่งเตียงนั้นกันอยู่นาน เธอก็มองเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่เตียงเป็นภาพลางๆ พอให้รู้ว่าเป็นผู้ชายแก่ๆ ตัวใหญ่ๆ วันนั้นผู้หญิงคนนั้นจึงได้นอนตรงบนพื้น เพราะขึ้นไปนอนบนเตียงไม่ได้เลย เช้าวันต่อมาเมื่อช่วงทำพิธีบุญขอดโบสถ์อยู่นั้น หญิงผู้นั้นจึงสอบถามญาติโยมและพระที่ท่านอยู่เก่าแก่ในวัดแห่งนั้น ก็ได้ความว่าผู้ชายที่มาหวงเตียงนั้นเป็นเจ้าของเตียงเก่าที่เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อก่อนชายผู้นั้นลูกหลานได้จัดเตรียมเตียงนั้นเพื่อให้ท่านนอนพักที่บ้านและในห้องนอนของท่าน จนกระทั่งท่านป่วยหนักและตายไปบนเตียงนี้ เมื่อเวลาผ่านไปลูกหลานเห็นว่าเตียงนี้ยังมีสภาพที่ดีและพอเกิดประโยชน์ได้บ้าง จึงได้นำเตียงนี้ไปถวายวัดให้เกิดประโยชน์ต่อไปให้ญาติโยมได้เอาไปใช้งาน ต่อมาเตียงนี้ก็ถูกเคลื่อนย้ายไปยังอาคารพักของโยมผู้หญิง จนกระทั่งมาอยู่ในห้องพักนั่นเอง เมื่อทราบความเช่นนั้น หญิงผู้นั้นจึงเข้าใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะหลังจากทำบุญขอดโบสถ์เสร็จ เธอก็เดินทางกลับบ้านไปที่จังหวัด ไม่ได้ไปเข้านอนที่เตียงนั้นอีกเลย เรื่องนี้จึงเป็นที่กล่าวขานในวัด ซึ่งช่วงนั้นคุณยายก็ได้ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นพอดี ได้รับฟังเรื่องราวและมาเล่าสู่ลูกหลานฟัง เพื่อเป็นข้อคิดว่าอย่าหวงแหนยึดติด เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่พ้นบ่วงกรรม